มาต่ออีกคลิปนี้นะคะพี่น้อง นี่ สิเป็น สวนเฮานี่สิใช้ น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ ก็สิเป็นใช้สองแผงเนาะ แล้วก็สิขุดบ่อ พักน้ำ โดย บ่อพักน้ำนี่บ่อที่หนึ่งนี่ สิเลี้ยงปลาเนาะจ้ะ มีปลา แล้วก็ มีหอยเชอรี่สีทองอีกบ่อหนึ่งค่ะ พัก เป็นบ่อพักน้ำเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็สิมี นี่แหละค่ะ หลักๆเลย ส่วนใหญ่อยู่นี่สิเป็น ที่เห็นกระดาษขาวๆเนี่ยค่ะ จะเป็น ฝรั่งกิมจูจ้ะ รวมทั้งหมดทั้งสวนนี่200ต้นนะคะพี่น้อง ทั้งหมดนี่200ต้นที่เห็นกระดาษห่อขาวๆนี่ แม่นหมดเลยค่ะ แม่นหมดเลย ห่อกระดาษ200ต้น 200ต้นห่อกระดาษขาวๆนี่ตอนนี้ค่ะ แล้วก็รอผลผลิตเนาะค่ะว่า ผลผลิตออกก็เก็บขายได้ละจ้ะ อันนี้ นี่ค่ะ เป็นหยังจั่ง ตัดสินใจ อยากมาเฮ็ดเกษตร แต่ว่าด้วย แอดมินเนี่ยค่ะ ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ยังเฮ็ดงานอยู่ แต่ว่าสวนตรงนี้ให้พี่ชายเพิ่นเป็นผู้ดูแล เป็นผู้เฮ็ดค่ะ อันนี้ แต่ว่าแอดมินนี่สิเป็นคนแบบ เฮ็ดงานหาทุนเนาะค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดยังทำงานอยู่ อยากสิตัดสินใจที่สิเฮ็ดเกษตร ก็ลองให้คนที่แบบอยู่บ้านแบบเนี้ยค่ะ เพิ่นเฮ็ดรอก่อน ถ้ามื้อหนึ่งว่าอยากสิออกมาอยู่บ้าน หรือว่า อยากสิตัดสินใจ บ่อยากเฮ็ดงานแล้วจั่งซี้อะค่ะ ให้ เกษตรหรือว่า สวนเฮาเนี่ยมีผลผลิตก่อนเนาะค่ะ จั่งออกมาเนาะ บ่แม่นว่าอยากออกก็ออกเลยแบบนี้บ่แม่นเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่มีรายได้จั่งซี้ เฮาก็สิลำบากอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดให้รอบคอบแน่นิดนึง ตัดสินใจดีๆเนาะค่ะ แต่พอดีโชคดีแน่ว่าแอดมินเนี่ยมีผู้เฮ็ดให้ ก็ซ่อยกันนะคะ คนหนึ่งใช้แรงงาน อีกคนหนึ่งก็ หาเงินแบบนี้ค่ะ <laughs> ซ่อยกันไปค่ะพี่น้อง อันนี้วิวหลักล้านจ้ะ อยู่ อยู่สวนนี่แหละค่ะ ซึ่งสวนนี่สิเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิมีสร้างเฮ็ดนี่ค่ะ เฮ็ด เขาเอิ้นภาษาอิสานเพิ่นบอกว่าเฮ็ดเถียงเนาะค่ะ เฮ็ดเถียงอยู่ไฮ่เลย เพราะว่าแอดมินนี่กับอ้ายนี่ยังบ่มีบ้านเนาะค่ะ อยู่หมู่บ้านเนี่ยยังบ่มีบ้านอยู่เลยเด้ค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างไปเฮ็ดงานแล้วพอจักมื้อ พอมื้อหนึ่งก็แบบบ่อยากเฮ็ดงานก็อยากกลับมาอยู่บ้านเกิดแบบเนี้ยค่ะ พอดีมีที่ไฮ่นะคะ ที่ไฮ่คนอื่นเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดแบบเฮ็ดไฮ่มัน ปลูกมัน ปลูกอ้อยแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพอดีตกลงกันว่าคิดตรงกันว่าเฮาสิบ่ปลูกมันปลูกอ้อย ก็เลยมาเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานแบบเนี้ยค่ะ โดยเริ่มต้นนี่ กะเจาะบาดาลก่อนค่ะ เราติดแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ติดแผงโซลาร์เซลล์สองแผงเนาะค่ะ เพราะว่าคิดว่าพื้นที่ตรงนี้ยังประมาณ 4 ไร่ แต่ว่ายังเฮ็ดบ่เต็มพื้นที่ ก็เลยใส่สองแผงนี่ก็พอใช้ได้อยู่ค่ะ หลักเป็นฝรั่งกิมจูเนาะค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็สิเป็นมีเงาะ มีพุทราสามรสค่ะ อันนี้ที่เห็น แล้วก็พุทราสามรสมีหลายๆอย่างค่ะ ผสมผสาน มีกล้วยนะคะ พี่น้องสิเห็นนี่ป่ากล้วยนี่ อันนี้กล้วยนะคะ ริมสวนนี่สิเป็นป่ากล้วยเด้อค่ะ เป็นป่ากล้วย นี่คือป่ากล้วยค่ะ หน้าฝนนี่หญ้าขึ้นหลายค่ะ พี่น้องสิเห็นว่าหญ้านี่ฮกหลาย นี่ค่ะ ฮก ฮกแฮง นี่ฮก แต่ว่าวิวหลักล้านค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นป่ากล้วย เฮาสิเฮ็ดริมขอบของสวนเนี่ยค่ะ ริมขอบเนี่ย สิปลูกเป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นแบบริมเขาแบบนั้นน่ะ คือเป็นป่าธรรมชาติค่ะ ซึ่งที่ดินตรงเนี้ย สวนตรงนี้จะอยู่ติดเขาเนาะพี่น้อง อยู่ติดเขาค่ะ ริมเขา สิเห็นว่าบางมื้อนี่พี่น้องชาวบ้านดงบัง ที่เฮาอยู่นี่ค่ะ เพิ่นสิขึ้นมาหาเห็ดหาหน่อไม้ในเขาเนี่ยค่ะ เขาลูกเนี่ยจ้ะ เขาลูกนี่ล่ะ นี่ที่เพิ่นมาหา เวลานั้นพี่น้องเฮากะเวลาพากันขี่มอไซค์บ้างพ่วงข้างบ้างก็มาจอดอยู่หน้าสวนนี่ล่ะค่ะใกล้ๆเถียงนี่ล่ะ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นพี่น้องกันรู้จักกันแบบนี้ล่ะค่ะ เพิ่นมา เอารถมาฝากไว้รถมอไซค์มาฝากไว้ เพิ่นก็ไปหั่นละ หา หน่อไม้ ประมาณนี้ค่ะ โอ้ยหลายบักสีดานี่ค่ะ สวนบักสีดา อันนี้วิวรอบๆเลยค่ะ วิวรอบๆสวน ประมาณนี้ค่ะ พารีวิวสวนเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นเถียงค่ะประมาณนี้ อยู่ง่ายๆอยู่ง่ายๆ แบบนี้ค่ะ บรรยากาศ เงียบ ค่ะพี่น้อง วิวหลักล้านค่ะพี่น้อง หลายๆคนอาจสิแบบชอบแบบธรรมชาติเงียบๆแบบนี้เนาะค่ะ เพราะหลายคนเนี่ยอยู่ในเมืองเฮ็ดงานกะ อยากมาอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติใฝ่ฝันเป็น สิ่งที่ใฝ่ฝันของหลายๆคนเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ แต่ว่าฝากไว้ว่าถ้าพี่น้องผู้ใดอยากตัดสินใจ เฮ็ดเกษตรก็คิดเบิ่งเนาะค่ะลองเบิ่งเนาะ ถ้าสนใจหรือว่าอยาก ติดต่อสอบถามก็สอบถามมาได้เด้อค่ะคอมเมนต์มาได้ สอบถามได้ค่ะ ฝากช่องอิสานบ้านดงบังแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เฮาสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง เบิ่งต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ